ทำไมห้ามแต่งงานกับกองหน้า และทุกทีมมุ่งคว้าแต่ ดี เอ็ม ที่ไม่ใช่ direct message มาคุมทีม What's that have to do with finding the love of your dream? Three, two, one, champ จัดไป สามเรื่องสั้นที่จะสร้างให้คุณเป็น number one ถ้าดูดีๆ ทุกทีมที่ประสบความสำเร็จวันนี้ โค้ชของเขาสมัยเป็น professional footballer ไม่ได้เล่นในตำแหน่งเดนเวอร์ กองกลางเน้นรับ คาร์โล อันเชลอตติ ชาบิ อลอนโซ เปป กวาร์ดิโอลา และมิเคล อาร์เตตา คาร์โลวัย หกสิบห้า จัดไปคว้าแชมป์หูใหญ่แชมเปี้ยนส์ลีกมากสุด สอง สมัยเป็นผู้เล่น ห้า ฐานะโค้ช เซเว่น Oh Heaven เป๊ป กวาร์ดิโอลาทำบอลอังกฤษน่าเบื่อเป็นบ้า เจ็ด ซีซั่นสุดล่าค่าจัดไป หก ชาบี อลอนโซเขี่ยเสือตกบัลลังก์พังทุกสถิติ ห้าสิบสอง ไม่แพ้ใครติดต่อกันเป็นทุกแชมป์ในเยอรมันด้วยสไตล์สุดมันส์ มิเกล อาร์เตตาที่สามารถคุมปืนสงกรานต์อาร์เซนอลมานานเกือบ ห้า ปี และมีลุ้นชนะแมนซีในอนาคตอันใกล้มากที่สุด ทั้ง ห้า คนนี้มีหนึ่งอย่างที่เหมือนกันจังๆ They all played in the same position. โค้ชเหล่านี้สมัยเป็นผู้เล่นตำแหน่งคือกองกลางเน้นรับ Central Defensive Midfielder Why? โอเว่นฮากองกลางที่เคยเล่นให้ทั้งเสือบาเยิร์นแมนยูไนเต็ดและแมนซิให้เหตุผลว่าคนที่เป็นกองกลางเน้นรับ defensive midfielder เป็นคนที่มีน้ำใจนักกีฬาเสียสละไม่เห็นแก่ตัวที่สุดเพราะตำแหน่งเขายืนอยู่หน้ากองหลังและหลังกองหน้าอ่ะเข้าใจอ่ะป่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูฮะเขายืนอยู่หน้ากองหลังเขารู้ว่ากองหลังคิดและต้องการอะไรในขณะเดียวกันเขายืนอยู่หลังกองหน้าเขาก็เข้าใจว่ากองหน้า think อะไรอยู่เขาอยู่ตรงกลางเขาคือหัวใจกลางสนามเขาเข้าใจทุกคนเขาไม่หิวแสงเขาเสียสละให้ความสำคัญชัยชนะของทีมมากกว่าความสำเร็จส่วนตัวซึ่งคุณผู้หญิงฟังให้ดีครับนักจิตวิทยาเสริมต่อว่า กองหน้าหรือนักกีฬาประเภทเดี่ยวอย่างเทนนิสและอื่นๆจะมีความเห็นแก่ตัวมากกว่าชายทั่วไป พวกเก่งเทพเด่นดังมักไม่สมหวังกับการเป็นโค้ชและความรักมักพัง ไม่เปลี่ยนคนรักไปเรื่อยเพราะเก่งเด่นเลือกได้ ก็จบอาชีพโดนเททันที เพราะเอาแต่ใจเหลือเกินจนชิน แต่พอเลิกเล่นแล้วยังติดนิสัยเอาแต่ใจคนใกล้ทนไม่ไหว แต่สาวๆจ้ะ ยังมีรักแท้ที่ดีกว่าแต่งงานกับกองกลางเน้นรับอีกนะ ไม่ต้องแต่งงานเลย งานยิ่งใหญ่จบยิ่งไว พี่น้องช่อง ChampJudPai สามารถชมเคล็ดลับความรักต่อได้ใน สาม โชว์นี้ Please like, share, subscribe and hit กระดิ่ง I love you.